สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ ก็วันนี้นะคะจะมาท้าพิสูจน์นะคะตัวนี้เลย KURON 5D Brush นะคะ เป็นแปรงที่ใช้ล้างทำความสะอาดผิวหน้านะคะของ KURON ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะคะสำหรับใครที่เคยดูคลิปเมย์ก่อนหน้านี้เนี่ยเมย์จะเคยทำเป็นตัวรุ่นเก่าเดี๋ยวหยิบให้ดู ตัวนี้ นี่นะคะ เป็นตัวรุ่นเก่าของเขาที่เมย์ใช้อยู่ประจำนะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ ตอนนี้เขาออกรุ่นใหม่มา ซึ่งเขาบอกว่าทำให้มันดีกว่าเดิมนะคะ แล้วก็สะดวกแล้วก็ใช้ง่ายกว่าเดิมนะ โอเค เดี๋ยวเมย์จะหยิบหน้าตาออกมาให้ดูก่อน เปรียบเทียบกับรุ่นเก่าให้ดูด้วยเลยนะ เสียงกล้องนิดนึงนะคะ ตอนนี้เมย์อยู่ในห้องน้ำก็ จะเห็นว่าหน้าตาของเขาเนี่ยต่างกันนิดนึงนะสำหรับเจ้าตัวใหม่นะคะ บริเวณ หัวแปรงนะคะ เขาจะมีตัวครอบมาให้ด้วยที่จะคอย ป้องกันตัวขนแปรงเนี่ยที่จะไปโดนตัวอื่น แล้วก็ทำให้เสียรูปทรงได้ง่ายนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัวครอบแล้วก็มีตัวระบายอากาศแบบนี้มาด้วยนะ แล้วก็นอกจากนี้หน้าแปรงเขาก็ยังใหญ่ขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้ทาง KURON เขาบอกว่าตัวเดิมเนี่ยจะเน้นการซอกซอนเข้าไปตามจุดต่างๆ แต่ตัวใหม่เนี่ยจะเน้นการ เก็บพื้นที่บริเวณกว้างนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ได้รวดเร็วมากกว่าเดิมด้ามถือก็เปลี่ยนไปนะคะ ดูเล็กกระทัดรัดมากขึ้นนะคะ ตัวเดิมเนี่ยจะมีลักษณะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นพลาสติกที่ไม่เงานะ แล้วก็มีตัวนี้เป็นซิลิโคนแบบนี้นะคะ แต่ว่าตัวใหม่จะเป็นพลาสติกเงาๆนะคะ ดูหรูหรามากขึ้น แบบนี้รอยต่อก็น้อยลงด้วยนะคะ เพื่อป้องกันเรื่องเกี่ยวกับเวลาน้ำเข้าอะไรแบบนี้ วิธีการใช้ก็ยังคงคล้ายๆตัวเดิม ตัวเดิมเนี่ยจะมีเปิดบนนี้ปิดบนนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยจะเป็นเปิดปิดปุ่มเดียวกันนะ หัวแปรงตรงนี้สามารถถอดออกได้แบบนี้นะคะ เหมือนรุ่นเดิมเลย สามารถเอาตัวนี้ไปล้างทำความสะอาดได้นะ นี่วิธีการใช้ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ถ่านที่ใช้นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่เลยเป็นถ่าน 3A 2 ก้อนแบบนี้นะคะ วิธีใส่ก็หมุนกลับเข้าไปที่เดิมแบบนี้นี่คุณสมบัตินะคะที่เขาบอกว่าเป็น 5D brush นะคะ ก็เดี๋ยวเมย์จะอ่านให้ฟังแล้วกัน ตัวแรกก็คือจะเป็น Deeper Clean นะคะ ก็คือจะเป็นหัวแปรงที่สามารถทำความสะอาดได้ 4 ทิศทาง ก็คือว่านอกจากจะหมุนแบบนี้แล้วนะคะ เขาก็จะยังมีจังหวะขึ้นลงของเขาด้วย ก็คือเป็นการนวดผิวนะคะนี้เป็น option เพิ่มขึ้นมาที่ทาง KURON เขาทำเพิ่มมานะคะ แล้วก็มีการหมุนสลับซ้ายขวาสลับกันนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีการสั่นสะเทือนก็คือการขึ้นลงซึ่งจะช่วยชำระสิ่งสกปรกนะคะ แล้วก็เป็นการนวดไปในตัว D ที่ 2 คือ Delicate Skin นะคะ ช่วยทำให้ผิวละเอียดอ่อนนุ่มเป็น Derma Clear Derma Clear คือเป็นตัวขนแปรงที่มีลักษณะเป็นไมโครไนลอนนะคะ ก็คือ ตัวนี้จะมีลักษณะเป็นไมโครไนลอนที่มันจะนิ่มแล้วก็อ่อนนุ่มกว่าเดิมนะคะทำให้ไม่ระคายเคืองผิวขนแปรงเขาจะเปลี่ยนจากตัวเดิม ตัวเดิมจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นเส้นใยอีกประเภทหนึ่งเมย์จำชื่อไม่ได้นะคะ แต่ว่าเขาเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ ส่วนตัวเมย์รู้สึกได้เลยว่ามันนุ่มและละเอียดกว่าเดิมเนี่ยลองลูบให้ดูนะ นี่นะคะแล้วก็ปริมาณเส้นเยอะขึ้นนะคะเน้นความละเอียดมากขึ้นดีท็อกซ์นะคะช่วยลดความมันของใบหน้านะคะด้วยระบบสั่นสะเทือนทำให้รูขุมขนสะอาดอะไรประมาณนี้นะคะเป็น step การขึ้นลงแล้วก็สุดท้ายคือ Double Protection นะคะเสริมสร้างการทำงานของคอลลาเจนและอิลาสตินนะคะที่จะช่วยหลังจากที่เราขึ้นลงขึ้นลงนวดๆอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนอกจากตัวแปรงเนี่ยเขาก็เป็นตัวมูสมาใหม่ด้วยหลายคนอาจจะทราบว่าเมย์ชอบมูสของเขามากนะคะตัวนี้อันนี้เป็นสูตรเดิมของเขาที่เขาเพิ่มเข้ามาอีก2สูตรก็จะเป็น2สีนี่เลยสีชมพูนะคะเป็นตัว KURON Acne Free Foam Mousse นะคะส่วนสีม่วงนี่จะเป็น Age Reverse Foam Mousse นะคะก็คือตัวสีชมพูเนี่ยช่วยในเรื่องของสิวส่วนตัวสีม่วงจะช่วยในเรื่องของริ้วรอยอะไรพวกนี้นะโดยที่ตัวสีชมพูจะเหมาะกับผิวธรรมดาจนถึงผิวผสมแล้วก็ส่วนสีม่วงเนี่ยจะเหมาะกับผิวผสมจนถึงผิวแห้งนะคะเดี๋ยววันนี้เมย์จะลองใช้สูตรใหม่ให้ดูแล้วกันนะก็จะใช้ตัวสีม่วงตัวนี้มันจะเหมาะกับคนเป็นสิวถ้าที่ดูเห็นส่วนผสมก็จะมีส่วนผสมของ salicylic acid ด้วยนะคะ มันก็อันนี้แล้วแต่คนละกันสำหรับใครเผื่อใครที่เป็นสิวนะแต่ว่าเมย์ไม่มีปัญหาก็จะใช้เป็นตัวนี้แทนก่อนที่เราจะเริ่มล้างกันเมย์จะเขียนเพื่อพิสูจน์การล้างเครื่องสำอางของเขานะคะ เมย์จะเขียนอันนี้เมย์ลงรองพื้นลง BB นะคะแล้วก็แป้งผสมรองพื้นแล้วก็ลิปสติก blush on จะเต็มมีตาอย่างเดียวที่ไม่ได้แต่งนะคะก็จะเพิ่มอายไลเนอร์กับลิปสติก crayon สีเข้มๆแบบนี้เดี๋ยวจะเขียนที่แก้มให้ดู
เราจะดูว่าประสิทธิภาพการเอาออกของเขาเป็นไงบ้าง เขียนเลข5เขียนใหม่เขียนเลข5
เปิดให้ดูก่อนละกันตัวเครื่องเดี๋ยวดูตัวเครื่องก่อน นี่นะคะ สังเกตได้ว่า มันจะหมุนแบบนี้แล้วก็ด้านข้างเนี่ยมันจะมีการขึ้นลงนะคะ นี่ ประมาณนี้นะ ที่ทั้งใบหน้าเนี่ยไม่เกิน1นาทีนะคะคือรวมๆทั้งหมดพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาแค่1นาทีพอเพราะว่าถ้านานกว่านี้มันก็จะอาจทำให้ระคายเคืองผิวได้นะ
จากนั้นปิด ตัวนี้มันจะแบบความรู้สึกว่าไม่เหมือนเครื่องตัวเดิมอะคือ ขนแปรงมันไม่แรงเอ้ยมันไม่หยาบนะมันนุ่มมากแต่ว่ามันจะมีแบบความแบบตุ๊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 บ เหมือนนวดผิวอยู่แล้วก็ มันจะแรงขึ้นนะคะรู้สึกของเมย์นี่ แต่มีกระเด็นบ้างนะคะแนะนำให้กดเครื่องแน่นๆนิดนึงจะช่วยลดการกระเด็นเนี่ยตอนนี้มันจะแบบตุ๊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 บแบบ
เสร็จแล้ว ดูแปรง โอเคนะคะไปล้างหน้ามาเสร็จเรียบร้อยนะทีนี้เดี๋ยวเมย์จะใช้ cleansing water นะคะเช็ดอีกรอบหนึ่งนะเพื่อดูว่ามันสามารถทำความสะอาดสิ่งสกปรกต่างๆที่ตกค้างอยู่เนี่ยได้หรือเปล่านะคะ นี่นะคะก็สะอาดเลยนะก็โอเคเลยทีเดียวสำหรับแปรงทำความสะอาดนะคะก็สามารถช่วยทำความสะอาดได้ค่อนข้างดีจริงเนี่ย step การใช้เนี่ยมันสามารถใช้ในการล้างเครื่องสำอางโดยตรงได้เลยนะอย่างที่เมย์ทำให้ดูก็คือว่าเอาโฟมบีบปุ๊บแล้วก็ทำความสะอาดทั้งที่หน้ายังมี makeup ได้นะคะแต่ส่วนตัวปกติที่เมย์ใช้นะหรือว่าที่เมย์อยากจะแนะนำก็คือว่าเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางให้หมดก่อนนะคะโดยใช้พวก cleansing ประจำที่เราใช้อยู่หลังจากนั้นเวลาเราจะเข้าห้องน้ำอาบน้ำเนี่ยทำความสะอาดผิวเราก็ค่อยใช้เจ้าตัวนี้นะคะกับผิวหน้าที่เช็ดเครื่องสำอางออกแล้วนะมันจะสะอาดกับตัวแปรงมากกว่าเพราะว่าถ้าเป็นพวก makeup อะบางทีอาจจะมีติดฝังอยู่ตามตัวแปรงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะแบบเหมือนแปรงมันไม่ได้เปลี่ยนหัวบ่อยๆนะคะก็ทำความสะอาดช่วยเขาเพื่อที่จะยืดอายุหัวแปรงให้อยู่ได้นานขึ้นนะคะก็สามารถใช้เป็นแบบเรียกว่าเป็นเหมือนรูทีนของเราได้นะในการสครับหรือว่าแบบช่วยในการทำความสะอาดผิวหน้านะคะสำหรับเครื่องสำอางไหนที่มันแบบยังตกค้างอยู่จริงๆอะไรเงี้ยตัวนี้มันก็สามารถช่วยเอาออกได้นะคะอันนี้เป็นตัวหนึ่งที่เมย์ใช้ประจำนะก่อนหน้านี้เมย์ก็จะใช้รุ่นก่อนหน้านี้ของเขาในสัปดาห์ละครั้งนะคะในการขจัดความสิ่งสกปรกต่างๆบนใบหน้านะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะคะแล้วก็เอามาลองเช็ดให้ดูกันลองทำความสะอาดให้ดูกันนะคะราคาเขาอยู่ที่ 1,990 บาทนะคะใครสนใจก็ลองไปดูตามแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะก็สามารถไปลองดูกันได้นะคะคิดว่าที่เคาน์เตอร์เขาน่าจะมีให้ลองนะคะตัวนี้เรียบร้อยแล้วสำหรับการมาสาธิตวิธีการใช้นะคะแปรงล้างหน้านะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะคะก็วันนี้ไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย